ไม่ได้แรงด้วยครับ
เอาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ
กลับมายืนรอเลยครับแอเดอร์สัน
วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมา
ยาตุเร่ครับให้ขึ้นหน้ามา
แล้วก่อนนะครับ
อาเกโร
มาดูกันว่า
บอลติดครับเดอะบอยปั่นไซด์เข้าเองข้ามฝั่งมาเลย
วิดีโอที่ผมลงไปมีสมาชิกกี่คน3 คนเองเหรอวะโอ้
น้ำหนักถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าเก็บยากครับเพราะว่าเป็นคนซ้าย
น้อยว่ะผมเพิ่งรู้นั่นเนี่ยมี3คน มันน้อยผิดปกตินะครับ ถ้าใครกดไลค์ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
พยายามจะใช้ตัวบังนะครับแต่โอ้โห
ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะ
ตัวเองก็ตัวเล็กเลยครับ เจอกระแทกนิดเดียวก็เสียจังหวะ
คลิปทุกคลิปแบบผมต้องการให้ถึง 1,000 ไลค์ขึ้นไป หรือไม่ก็เป็นล้านไลค์เลยก็ดีอ่ะ1 ล้านไลค์อ่ะดีนะครับ
แต่ลิบิครับหลุด
ผมดูคลิปมันไหนผมก็จะกดติดตามคลิปนั้นนะครับ
ลูกากูก็ไม่ได้ยืน
ก็ ผมก็มีเรื่องเล่ามา
ทำในหน้าเป้าแบบตายตัวนะครับก็สามารถถอน
เดิมทีนะผมก็
ลงมา สู่แดนตัวเองได้ครับ
เล่น ROV มาประมาณเดือนกว่า2 เดือนกว่าละ
ราฮิมสเตอร์ลิงเควินเดอะบอยโดนเอย่าทิ้งก่อนครับ
เพราะ 2 เดือนที่แล้วผมได้โทรศัพท์นะครับ ROV ผมก็เวล
ทางขวา สเตอร์ลิงชนซะหน่อย
19นะครับ แล้วก็การพัฒนาเล่น ROV มันก็
ทีมซิตี้เองก็การประสานงานครับระหว่าง
ถ้าใครคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์ได้นะครับว่า
ทางตัวรุกกับกุนซือได้อย่างเหนียวแน่นมากนะครับ
ทำไม ผมตีไม่ค่อยแรงทำไมเกาะผมไม่ค่อยแรงอย่างเงี้ยครับก็
ในช่วงเกือบครึ่งชั่วโมงแรกของเกม
ช่วยบอกเกาะหน่อยครับว่าต้องเกาะอะไรมั่ง ครับ นี่คือปัญหาของผม
เจลูกกดสรุป
และส่วน
เล่นกันหน้าปากประตูครับ
และเกม
เรือใบสีฟ้า
นี่ครับหลอดโมไมนะครับหรือเกมเลยเขาชอบเรียกอย่างนี้กันนะพี่ผมพูด นะครับ เขา ว่าเกมนี้มันก็เล่นง่ายอยู่แล้วพอเป็นมันเล่นโหด แต่ ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะเพราะว่า ก็เป็นปัญหาผมอีกอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้ไม่ครับเหมือนกัน ถ้าสมมติ ถ้าผู้ชมอ่ะแบบ บอกว่าเอ้ยทำไมเวลา จะเก็บของสมมติมีของดีมากๆอะแบบ คาบดับ diamond มาใหม่ๆกำลังเอา diamond เก็บเข้ากล่องแล้วมันหลุดแล้วพอเข้ามา diamond หายดาบหายอะไรหายเลยโอ้โหโคตรแบบมันเป็นปัญหามากครับไมค์ครับต้อง ถ้าเรา ต้องคำแบบมันหลุดให้รีบเราต้องกดแล้วก็ลบครับไม่ใช่ลบเอานั้นเลยนะให้ทำเองครับ อย่างเงี้ยครับ นะครับไม่ใช่ครับ นี่ครับอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ลบอย่างเงี้ยมันจะไม่หายนะครับ นะครับก็มันพอเข้าไป บางเครื่องวะถ้าเครื่อง ในมันแบบ จะบอกไงดีวะนั่นแหละบางเครื่องมันก็จะ แบบหายบางเครื่องก็ไม่หายนะครับก็อย่าให้มันหายเลย ดีแล้ว นะครับ ผมก็ลงมาประมาณ2 เดือนได้แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมานานสเดนเซนโนก็เป็นพี่ของผมเองนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เขากับผมด้วยนะครับ เพราะว่าที่เขามีคนเยอะกว่านะครับ ฝากไปแค่นี้นะครับ ขอให้ กดไลค์กันเยอะๆก็ขอขอบคุณมากครับ ลาก่อนครับ ไปแล้วผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย จบ บ๊ายบาย จบ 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 จบ